Bm and Porsche สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเกิดของ
พี่ BM
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่เบมนะครับ แล้ววันนี้พี่เบมมาทำอะไรครับ
มาแจกข้าว
ว้าว นี่วันนี้วันเกิดพี่เบมมาแจกข้าวกล่องกี่กล่องครับเนี่ย
200 กล่อง
200 กล่องเลยทีเดียว โอ้โห มีข้าวอะไรบ้างครับ กล่องสีขาวนี้เป็นอะไรครับอันนี้
กล่องสีขาวอันนี้ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงและอันนี้เป็น
ข้าวไก่ทอด
ข้าวไก่ทอด
ข้าวเหนียวหรือข้าวเปล่าครับ
ข้าวไก่ทอด
อ๋อ เป็นข้าวเปล่าไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำอะไรด้วยครับเนี่ย
น้ำพั้นซ์
โอ้น้ำพั้นซ์เต็มเลย นี่วันนี้พี่เบมมาทำความดีนะครับ เป็นวันเกิดพี่เบมนะ แล้วก็พี่เบมจะมาแจกข้าวกล่องทั้งหมด
จ้า
ประมาณ200กล่อง แล้วก็น้ำอีก น่าจะอีกกี่ร้อยขวดไม่รู้เกือบ200 ขวดนะครับ
เกือบ 200เกือบ 200
นี่เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เบมมาเรียง ขึ้นโต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวรอให้ช่วงเที่ยงๆให้คนมาเอากันนะครับ
Okay.
นี้ตอนนี้ก็ให้พี่เบมเรียงข้าวกล่องขึ้นโต๊ะก่อนนะครับ
หิวเลยอ่ะ
นี่ข้าวหมูข้าวไก่ทอด พี่เบมบอกหิวเลยได้กลิ่นแล้วหิวเลย
ใช่
นี่น้องๆก็มาช่วยพี่เบมกันเลยนะ น้องบอเช่ก็ช่วยกันหยิบใหญ่เลย
หมดไปหนึ่งถุงแล้ว
โหจะเต็มโต๊ะแล้วครับ
เต็มเลย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดหนักอยู่นะครับ พวกเราก็ต้อง ช่วยกัน ทำความสะอาดร่างกายให้ดีนะ ล้างมือบ่อยๆกันนะครับ จะได้ไม่ติดเชื้อโรคกันง่ายนะครับ
อีก2 กล่อง
หมดยังครับเนี่ย
นี้อันนี้เป็นข้าวหมูแดงอีก2 กล่อง
โอ้ยังมีอีกครับ
สองลา
โอ้โหอีก2ลังเลยข้าวหมูแดง เพียบเลย ได้เลยครับ พี่เบมแจกน้ำด้วยครับ คนละขวด ข้าวคนละกล่องครับ
หรือหยิบนะ
หยิบได้เลยครับ คนละกล่องครับ
เราเอาไปให้ลูกน้องละกล่อง
น้ำด้วยครับพี่เบม
ขอบคุณ ครับ
หยิบเลยครับ ข้าวคนละกล่องน้ำคนละขวด
โอเค หยิบข้าวที่กล่อง
เอามาใส่ผ้าปิดจมูกก่อน
ขอน้ำพี่ขวดหนึ่งครับไปเอาน้ำตรงนู้นลง
หยิบเลยครับ ข้าวคนละกล่องน้ำคนละขวด
ขอกล่องน้ำกล่องหนึ่งป้าเจ๊ซื้อให้น้าขายด้วยบลูก พี่ขวัญ
หยิบได้เลยครับ ข้าวคนละกล่องครับ น้ำคนละขวด หยิบได้เลยนะครับ ข้าวคนละกล่องครับผม
อันนี้กลับเป็นข้าวหมูแดงนะคะ
กล่องขาวข้าวหมูแดงครับ กล่องใส่ข้าวไก่ทอด แล้วก็น้ำพั้นคนละขวดหยิบได้เล หยิบได้เลยครับข้าวคนละกล่องครับ
เอาข้าวเลยไหม
พี่เบียร์เอาน้ำขึ้นวางให้พี่เขาด้วยนะ
น้ำไปด้วยค่ะ
น้ำคนละขวดนะครับข้าวคนละกล่อง
หยิบได้เลยค่ะกล่องสีขาวเป็นข้าวหมูแดงจ้ะ อันนี้อะไร
ครับ
คนละกล่องค่ะแล้วก็น้ำคนละขวด
หยิบได้เลยครับคนละกล่องข้าวหมูแดงกับข้าวไก่ทอดครับ
ค่ะ อ๋อให้คนเดียว
น้ำคนละขวดได้เลย
ข้าวแถว
ไม่ฝากแล้วครับ หยิบได้เลยครับ
อันนั้นหมูแดงค่ะ ทำไมน่ารักจังเลยยิ้มให้มายิ้มหน่อย ไปยังดูคนนี้ นี่ดูคนนี้
โหดูพี่น้องสองคนแจกกันเหนื่อยใช่ไหมครับ มากินกันเองก่อนแล้วครับ อร่อยไหมครับ ปอเช่อร่อยไหมครับ อร่อยตักกินกันใหญ่เลย ดูแม่ลูกตั้งวงกินข้าวครับ <laughs> ดูหน้าปอเช่กินอร่อยมาก
หน้าแดงมากดูดิ
นี่ กินกันใหญ่เลย อร่อยไหมพี่เบม อร่อยนะพี่เบมจะเติมกล่องที่2แล้วนะครับเนี่ยอร่อยจัดเลย นี่ใกล้หมดแล้วนะตอนนี้เหลือแต่ข้าวหมูแดงแล้วครับ ข้าวไก่ทอดเหลือกล่องเดียว แจกไปเยอะเลย หยิบได้เลยครับข้าวคนละกล่องน้ำคนละขวดครับ
ค่ะ
ครับ หยิบเลยครับ นี่เราก็แจกข้าวหมดแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมพี่เบม
เรียงจริงๆครับ
นี่น้ำก็หมดเกลี้ยงเลย
เยี่ยงไม่มีเหลือ
ก็ข้าวทั้งหมด200กล่อง
ได้
น้ำอีกเกือบ200ขวด
ได้
หมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
วันนี้เราก็ได้ทำความดีใช่ไหมครับพี่เบม ถือว่า ทำความดีในวันเกิดของพี่เบมนะครับนี่เป็นช่วงโควิดระบาดถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระได้ข้าวคนละมื้อ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Bm and Porsche ด้วยนะคะไปกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย